ลืมถ่ายตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะมัวแต่โม้เผา เมาเพลินไปหน่อย เขาตรวจวัดไข้หรือเปล่าวะ มามีเจ้าหน้าที่ตรวจด้วย
มีคะแนนเหลือ ร้อยแล้วมั้งอันนี้พอรู้จักชื่อหมดแล้ว
ว้า
นั่งดีๆนะคะ
โอ้โห จิบจิบ อ่าให้อาหารนกไหมคะ ให้อาหารนกไหมคะ ให้อาหารนกไหมคะ เก่งจังเลย
ยังไม่แห้งนะยังไม่แห้งนะบอกไว้แล้วนะ
ไม่ไม่
ไปไหนลูก
จับมือ
จับมือ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ เมื่อก่อนมันมีอ่าไอ้นี่ให้ถ่ายรูปไง ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว มาน้องเดินออกมาเร็ว มาเร็วจับมือ
เข้าไปด้านในได้นะคะไปเดินดูได้
อ๋อมีมีอยู่ข้างในใช่ไหมคะ อ๋อ
ตรงที่เขาทางเข้าไปสุดทางเลย
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้มานานมาก โอ้มีเครื่องสแกนด้วย มาค่ะตามมานะ ว้าว ว้าว
มีน้ำด้วย
กลัวไหมคะ ไม่กลัวเหรอคะ นี่ไงคะ กลัวไหมคะ
รอดไปได้นะตกน้ำนะ ตกน้ำมีใครเอาเลยนะ
ไม่มีใครถ่ายให้เลย วันนี้แม่เป็นตากล้อง นะจ๊ะ วิวสวยมาก อ่ะออกแล้ว เดินไหวแน่ใจ เดินไหวไหมคะ โอ้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ระวังรถนะคะ ดูรองเท้า เหนื่อยยังคะ เราไปให้อาหารนกกัน ไปพร้อมไหม กลัวไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยกลัวไหม มินกลัวเหรอ มินกลัวไหม มากลัวไหม นี่มาตรงนี้ลงมา เดินตามไปตรงนู้นดีกว่า
เอาลูกไปด้วย
เรามือเรามาให้อาหารนกกันเร็ว เร็ว นี่นี่มาทางนี้ น้องจะโยนถึงไหมอ่ะ อ๋อยังไง
โยนเลย เออโยนเดี๋ยวมันก็รับของมันเองนั่นไง
โยนสูงสูง
โยนสูงสูงลูกโอ้โยนสูงสูงเดี๋ยวมันก็มารับ มาเต็มเลย
โยนสูงสูงอายายไว้ให้
ก็ได้กิน
มาเกะ มิน มิน กลับแล้วนะจ๊ะ กลับแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายจุ๊บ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 ด้วยเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่นะวันนี้สนุกมากๆเลยวุ่นวาย วุ่นวายจังเลยค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้า ตึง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 